สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูจ๋าอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์แต่วันนี้เราจะเรียนในเรื่องการประยุกต์ใช้รูปที่มีแกนสมมาตรค่ะ คุณครูขอทบทวนก่อนนะคะแกนสมมาตรคืออะไรเอ่ยนักเรียนจำได้ไหม จากการเรียนครั้งที่แล้วนะคะที่คุณครูให้นักเรียนพับกระดาษใช่ไหมคะเมื่อพับกระดาษให้มันเท่ากันกางออกมาแล้วเราจะเห็นรอยพับรอยพับตรงนั้นแหละค่ะคือแกนสมมาตรนะคะแกนสมมาตรก็คือเส้นที่เกิดจากการพับกระดาษให้ทับกันสนิทนั่นเองค่ะ บางรูปก็อาจจะมี1แกนบางรูปก็อาจจะมี2แกน3แกน4แกนแล้วแต่รูปนะคะว่ารูปนั้นเป็นรูปอะไรทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนการวาดรูปที่มีแกนสมมาตรโดยใช้กระดาษจุดค่ะเมื่อกำหนดแกนสมมาตรและรูปข้างหนึ่งให้สามารถทำได้โดยการลากเส้นผ่านจุดบนกระดาษที่มีระยะห่างเท่ากันกับรูปอีกข้างหนึ่งค่ะ นะคะรูปนี้เขาจะให้แกนสมมาตรมาแล้วก็ให้รูปอีกข้างหนึ่งมาดังนั้นเราก็จะต้องทำการวาดรูปอีกข้างหนึ่งให้มันเท่าๆกันนั่นเองค่ะ โดยเริ่มจากการขีดเส้นลากเส้นแบบนี้นะคะ นับจุดค่ะนับมา1 2 3ตรงแหลมๆตรงมุมมันค่ะให้เท่ากันจากนั้นเราลากเส้นมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะลากเส้นลงมาหาจุดที่2ค่ะด้านล่างนับไป2จุดจากแกนสมมาตรนะคะฝั่งซ้ายที่เขาให้มา2จุดเราก็นับมาฝั่งขวาอีก2จุดนะคะก็คือจุดตรงนี้แล้วเราก็ลากเส้นลงมาค่ะจากนั้นเราก็ลากเส้นไปหาแกนสมมาตรแบบนี้นะคะเราก็จะได้รูปที่มีลักษณะเหมือนกันทั้ง2ด้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปนี้กันเลยนะคะตัวอย่างนะคะเห็นมุมด้านล่างไหมคะเราจะขีดเส้นมานะคะมุมตรงนี้นะคะเดี๋ยวเขียนปากกาให้ดูเนาะ มุมตรงนี้ค่ะเราจะนับมา1 2 2จุดนะคะเพราะฉะนั้นไปทางซ้าย2จุดเราก็มาทางขวา2จุดค่ะ1 2เพราะฉะนั้นเราจะขีดมาหาจุดตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะหลังจากนั้นทางฝั่งนี้เขาลงมา2จุดนะคะเราก็นับ1 2แบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ขีดเส้นลงมา1 2แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะต่อไปค่ะ เส้นเฉียงๆตรงนี้นะคะเราจะขีดไปถึงตรงไหนเราจะต้องนับจุดมาตรงนี้ค่ะนี่เห็นไหมคะนับจุดมาหาตรงนี้นี่ เราก็นับ1 2 3 4เพราะฉะนั้นฝั่งนี้เราก็นับมา1 2 3 4เราก็ขีดมาตรงนี้เลยค่ะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะฝั่งนี้ขีดมาแล้วเขาก็ขีดลงมา2จุดค่ะเราก็ขีดลงมา2จุดมาหาตรงนี้ค่ะ โอเค ทีนี้เขาเฉียงขึ้นไปค่ะ จะเฉียงขึ้นไปหาจุดไหน เราก็มาดูตรงมุมตรงนี้ค่ะ ก็คือจุดที่ 1 2 เราก็นับมา 1 2 ตรงนี้นั่นเองค่ะ ฟึบแบบนี้ แล้วเราก็ขีดมาทางด้านซ้ายมาตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ให้มันเหมือนกับฝั่งนี้ เสร็จแล้วเราก็ลากลงมาค่ะ แต่เราจะลากมาหาจุดไหนให้เรานับจากด้านล่างค่ะ 1 2 3 ก็คือจุดนี้นั่นเอง แล้วเราก็ขีดเส้นฟึบมาหาแกนสมมาตรนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะได้รูปที่เท่ากันแล้ว ไปดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ รูปนี้นะคะจะมีแกนสมมาตรทั้งหมด 2 แกนนะคะ แกนสมมาตร 2 แกน เพราะฉะนั้นเราจะต้องวาดรูปให้หมดจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ลากมาจนถึงตรงนี้เราก็ไปทีละอันเลยค่ะ ไปทางนี้ 2 จุดนะคะ ไปทางซ้าย 2 จุด เราก็มาทางขวา 2 จุดค่ะ แนวนอนแล้วก็มาแนวตั้งอีก 2 จุดค่ะ แล้วก็ไปแนวนอนอีก 2 จุดค่ะ แล้วก็มาแนวตั้งอีก 2 จุด รูปนี้ง่ายมากเลยค่ะ ต่อไปเราก็ลงมา 2 จุดค่ะ แล้วไปแนวนอน 2 จุด มาแนวตั้ง 2 จุด แล้วไปแนวนอน 2 จุดแบบนี้ค่ะ เท่าๆกันเลย เหมือนเดิมค่ะ ไปแนวนอน 2 จุด แนวตั้งอีก 2 จุด แนวนอนอีก 2 จุด แล้วก็แนวตั้งอีก 2 จุดค่ะ เราก็จะได้รูปที่สมมาตรเท่าๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ แบบฝึกหัดหน้า 108 ถึงหน้า 111 กันนะคะ หน้าเขาให้นักเรียนกากบาททับรูปที่เป็นรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรนะคะ อันไหนนักเรียนว่าอันไหน อันนี้คือรูปตัวอย่างนะคะ เขาให้มาแล้ว1ข้าง นักเรียนหาดูซิว่าอีกข้างหนึ่งจะเป็นรูปไหน ก ข หรือคค่ะนักเรียน คำตอบก็คือข้อคอควายนั่นเองค่ะ นักเรียนกากบาทลงไปเลยค่ะ ข้อ2ล่ะคะ โอ้โห ข้อ2ง่ายมากเลย กอไก่ ขอไข่ หรือคอควาย รูปตัวอย่างอยู่ตรงนี้ค่ะ คำตอบก็คือ ข้อกอไก่นั่นเอง และข้อ3ล่ะคะ นักเรียนว่ากอไก่ ขอไข่ หรือคอควาย คำตอบก็คือ ขอไข่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ หน้า 109 นะคะ เขาจะให้นักเรียนวาดรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรนะคะ เขาจะให้มาแล้วแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะมาทำการวาดรูปกันเลยค่ะ จากตรงนี้นะคะ เราก็จะวาดไป1ช่องนะคะ แบบนี้ค่ะ ฟึบ แล้วเราก็ทำการลงมาอีก1ช่องค่ะ แบบนี้ แล้วก็ไปทางซ้าย1ช่อง ลงมาอีก1ช่อง ไปซ้ายอีก1ช่อง ลงมาอีก1ช่อง แบบนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้มันเข้ามาใช่ไหมคะ เราก็เข้ามาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลงมา2ช่อง แล้วก็ลากมาหาแกนสมมาตรอีก2ช่องแบบนี้ ในรูปในคลิปคุณครูอาจจะวาดไม่สวยนะคะ แต่ของนักเรียนนักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดและดินสอในการวาดนะคะ หรือจะใช้สีก็ได้นะคะ ต่อไปรูปที่2ค่ะ เราจะเริ่มวาดจาก ตรงนี้ก่อนละกันเนาะตรงนี้ก่อน เส้นนี้ก่อน เราจะ ไปตรงนี้1ช่องใช่ไหมคะ นี่ตรงนี้1ช่อง เพราะฉะนั้นเราก็จะลงมาข้างล่าง1ช่องก็คือจุดนี้ค่ะ แล้วเราก็จะลากเส้นแหลมๆมา เดี๋ยวคุณครูวาดไม่สวยเลย ขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งนะคะ ขอวาดใหม่นะ เราก็จะลากเส้นมาหาจุดที่เราจุดไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วรูปด้านบนเขาเป็นแหลมๆมาตรงนี้ใช่ไหมคะ มาตรงนี้เราก็ใช้แหลมๆนี่ค่ะ มาจนสุดตรงนี้เลยค่ะ นักเรียนอาจจะจุดไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ลากเส้นมา ตรงนี้ก็มา1ช่องเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันกับตรงนี้ เห็นไหม ฟึบ ให้ใช้แกนเส้นแกนสมมาตรเป็นหลักนะคะ ให้ใช้เส้นนี้เป็นหลัก ดูว่ารูปตัวอย่างเขาใช้กี่ช่อง อันนี้เห็นไหมขึ้นไป1ช่อง นี้เราก็ลงมา1ช่องก็ลากมาเลยค่ะ แบบนี้แล้วเราก็ค่อยลากตรงนี้ มาหาตรงนี้ ก็จะได้รูปที่เหมือนกันแล้ว โอเค ข้อต่อไป 3 ค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่าในตัวอย่างนะคะ เนี่ยเห็นไหมไปด้านบน3ช่องเนี่ย ช่องที่1 ช่องที่2 ช่องที่3 ดังนั้นเราจะมาทางนี้ค่ะ 3 ช่อง 1 2 3 ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ช่องด้านล่างค่ะ อีก2ช่อง 1 2 ตรงนี้เราก็จะลงมาข้างล่าง2ช่องแบบนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ลากเส้นจากจุดนี้มาหาจุดนี้ได้เลย แบบนี้ค่ะ ก็จะได้รูปที่เท่ากัน ส่วนรูปที่4ค่ะ อันนี้ก็ง่ายเลยค่ะ นี่มาแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้มา 1 2 3 ช่อง เราก็ลงมา3ช่องค่ะ 1 2 แล้วก็3 ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลากมาหาตรงนี้ โอเค ต่อไปค่ะ หน้าที่5นะ ข้อที่5นะคะ ข้อนี้จะมีแกนสมมาตรทั้งหมด2แกนนะคะ เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี ตรงนี้นะคะ ด้านล่างนี้ ลงมา 1 2 เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องลากเส้นขึ้นไป2อันค่ะ 1 2 แบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เขามาจุดตรงกลางค่ะ เราก็มาจุดตรงกลางตรงนี้ค่ะ ลากมาฟึบแบบนี้ แล้วเขาก็ไปต่ออีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกช่องหนึ่งตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปต่อครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกช่องหนึ่งตรงนี้ แล้วเราก็ลากมาหาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ มาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีก1ช่อง แล้วก็ลากมาหา ตรงครึ่งตรงนี้ค่ะ 1ช่องครึ่งตรงนี้ เหมือนกันค่ะ ส่วนตรงนี้ก็วาดมาแบบนี้ แล้วก็มาหาตรง ครึ่งตรงนี้ค่ะ ฟึบ อันนี้ก็ลากมาหากันแบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ ก็จะได้รูปที่มันเท่าๆกันคล้ายๆกับรูปดาวนะคะ ต่อไปค่ะรูปที่6ค่ะ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ถ้ามาตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ไปอีก2ช่องค่ะ ชึบ ก็จะขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมาทางนี้ แล้วก็ลงมา2ช่องตามรูปทางฝั่งขวาเลย แล้วก็ไปทางซ้าย ลงมา แล้วก็กลับมาตรงนี้ค่ะ มาแบบนี้ ฟึบ ก็ไป2ช่องค่ะ ให้เท่าๆกับข้างบน แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ ก็จะได้รูปที่เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ หน้า111นะคะ จะเป็นแบบฝึกท้าทายนะคะ เขาถามว่ารูปใดที่มีแกนสมมาตรมากกว่า8แกนค่ะ เรารู้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องนับเลยก็คือรูปที่1นั่นเอง จำได้ไหมคะ รูปวงกลมมีแกนสมมาตรมากมายนับไม่ถ้วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมากกว่า8แกนอยู่แล้ว นักเรียนว่าข้อไหนอีกที่มากกว่า8แกน คำตอบก็คือข้อ4นั่นเองค่ะ เดี๋ยวลองวาดดูกันเลย ให้วาดจากแหลมๆนะคะ แบบนี้ มาหาแหลมๆข้างล่างแบบนี้ ทีนี้ลองวาดแหลมๆแต่ละอัน อันที่1ใช่ไหม ต่อไปอันนี้ก็มาตรงกับอันนี้ อันที่2มันก็จะเป็นการแบ่งครึ่งรูป ต่อไปค่ะ อันที่3แกนที่4ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ผิดอัน ครูวาดไม่ตรง ฟึบ ลบเส้นนี้ออก ต้องเป็นแหลมๆให้มันตรงกันนะคะลูก ก็คือเป็นลากจากมุมไปหามุมอะ มุมตรงข้ามกันนะคะ แหลมๆตรงนี้นะคะ ปากกาหาย โอเค แหลมๆตรงนี้จะลากมาหาแหลมตรงนี้ค่ะ ตรงข้ามกัน ฟึบ แกนที่4ต่อไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ แกนที่5แล้วก็จะสามารถแบ่งได้อีกก็คือตรงแหลมๆที่มันเข้ามาข้างในนะคะ 6 7 8 9 แล้วก็ 10 ค่ะ เพราะฉะนั้นรูปนี้นะคะจะมีทั้งหมด 10 แกนนั่นเอง 10 แกนสมมาตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อ1กับข้อ4ที่มีมากกว่า 8 แกนค่ะ นะคะอันนี้ก็จะให้เราดูรูปแล้วก็พยายามหารูปที่เป็นรูปสามารถเป็นรูปเรขาคณิตได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า น่าจะเป็นสถาปัตยกรรมของทางอินเดียนะคะ ถ้าครูจำไม่ผิดมันก็คือทัชมาฮาลนะคะ ให้นักเรียนดูว่าตรงไหนที่เป็นรูปเรขาคณิตได้บ้างนะคะ คุณครูสังเกตเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงอาคารของมันนะคะ ตรงนี้เห็นไหมลูก เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งคุณครูให้ถือว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราก็จะเขียนไปว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส จำได้ไหมคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไร สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันทุกด้าน ถ้าด้านเท่ากันทุกด้านจำนวนแกนสมมาตรก็จะเท่ากับชื่อรูปของมันเลย ก็คือ รูปสี่เหลี่ยมก็จะมี4แกนนั่นเองค่ะ แบบนี้ ส่วนอีกข้อหนึ่งให้นักเรียนลองหาเอาเองนะคะ ว่าตรงไหนบ้างที่เป็นรูปแกนสมมาตรแล้วมันมีแกนสมมาตรกี่แกนนะคะ หาว่าตรงไหนเป็นรูปเรขาคณิตเนาะ โอเค สังเกตเห็นตรงไหนที่เป็นรูปเรขาคณิตบ้างคะนักเรียน ถ้ายังไม่เห็นนะคะ คุณครูให้ดูตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นฐานของมันค่ะ เดี๋ยวขีดเส้นให้ดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ ฟึบ นี่ตรงนี้ นักเรียนนับดูซิว่ามันเป็นรูปอะไร ให้เรานับ มุมของมันนะคะ ตรงแหลมๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะคะ เพราะฉะนั้นรูปนี้คือรูป16เหลี่ยมนะคะ16เหลี่ยม แล้วมันมีแกนสมมาตรกี่แกน เอ๊ะ16แกนหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันไม่เท่ากันนะคะ แต่ละด้านมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็จะได้แค่ตรงนี้ค่ะ ได้แค่1แกนแนวตั้งนะคะ ได้1แกน อีกอันนึงนักเรียนลองหาดูนะคะ ว่าตรงไหนที่สามารถเป็นรูปเรขาคณิตแล้วมีแกนสมมาตรกี่แกนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้คุณครูจ๋าก็ต้องลาไปก่อน เราจบเรื่องเรขาคณิตแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าหรือว่าคาบต่อไปชั่วโมงต่อไปนะคะ เราก็จะเรียนในเรื่องแผนภูมิกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ครูจ๋าต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ